หน้าผืนนี้มันลึกกับมันน้ำก็สิแห้งที่หลังค่ะ เห็นบ่ค่ะ ข้าวก็สิกลมๆแล้วค่ะ ต้นข้าวก็จะกลมๆแล้วใกล้สิมานแล้วค่ะ เห็นบ่ ทุ่งนาบ้านเฮาเด้อค่ะ นี่สายๆค่ะ บรรยากาศช่วงสายๆค่ะ บ่ฮู้ว่าฝนสิเซาง่าย มีตั้งแต่ข้าวค่ะ ปีนี้ผลดี ข้าวงามค่ะ ข้าวงามค่ะ สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะ ก็สิยังเหลือข้าวของน้ำหมอกอยู่น้อยๆค่ะ ลมกะพัดรวงข้าววีวีวี พัดต้นข้าวค่ะ ยังไม่ถึง ยังไม่เป็นรวง มีตั้งแต่ข้าวค่ะ ปีนี้ผลดี ข้าวงามค่ะ ข้าวงามค่ะ นาไปเข้าไปข้างในนะกะนาของคนที่ไลฟ์นะคะ เบิ่งสิให้เบิ่งทุ่งนาค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ แทบสิแนมบ่เห็นเลยค่ะ มีแต่ข้าวค่ะ ปกติสิสายๆ สองกลุ่มเด้อค่ะ ปลาสองกลุ่ม ปลาลูกคอกสองกลุ่มค่ะ นี่ อยู่นี่ก็มีแต่พืชสมุนไพรผักเด้อค่ะ ขึ้นสิมีหลายโตคือจั่งใดจั่งได้ออกลูกบ่อยแท้ค่ะ มื้อนี้สาย ถ่ายสายๆเด้อค่ะ อากาศครึมๆ แล้วก็แดดแล้วก็ครึมค่ะ คือฝนสิตก ปลาออกหลายอีกแล้วเด้อ มื้อนี้ออกมาหากินอยู่ไกลๆ น้ำหลายค่ะ น้ำหลาย ปลาหลายผักก็เลยบ่งามค่ะ ปกติผักบุ้ง เสียงนกเสียงกา คุยกันเจ้าแจ้ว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 ค่ะ เสียงกาเสียงนกค่ะ เข้ามาในสวนแล้วค่ะ เข้ามาในสวนแล้วค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ก็ข้าวงามแล้วค่ะ ลึกเด้อนี่ค่ะ ถ้าแม่นลงไปนี่ก็เลยเอิกค่ะ เลยเอิกค่ะ เอาว่า บางทีก็หญ้าหลายนี่ อันนี้นาของ เพราะว่าปลูกหญ้า รก รกหน่อยๆค่ะ ปลูกหญ้า ช่วงนี้ก็ข้าวงามแล้วค่ะ ลึกเด้อนี่ค่ะ ถ้าแม่นลงไปนี่ก็เลยเอิกค่ะ เลยเอิกค่ะ เอาว่าเด้อค่ะ ดอก ออกดอกเหลืองอร่ามค่ะ แต่ละอย่างแต่ละสิ่งกะงามตามธรรมชาติของเพิ่นค่ะ เบิ่งเสียงนกค่ะ ก็สิมีในสวนครับ สมุนไพรค่ะ ตามฮั้วตามสวนค่ะ ทางนี้ก็สิย่างบ่ได้ละ นี่ก็ข่าค่ะ นาผืนนี้มันลึก ก็มันน้ำก็สิแห้งทีหลังค่ะ เห็นบ่ค่ะ ข้าวก็สิกลมๆแล้วค่ะ ต้นข้าวก็จะกลมๆแล้ว ใกล้สิมานแล้วค่ะ เห็นบ่ ข้าวหรอกเนาะค่ะ ก็สิออกคล้ายๆปลายฝนต้นหนาวนี่แหละค่ะ เพราะว่าจะเข้าเดือนตุลาแล้วค่ะ เบิ่งบ้านนอกเฮาเด้อค่ะเพื่อนๆ เสียงนกเสียงกา คุยกันเจ้าแจ้ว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 ค่ะ เสียงกาเสียงนกค่ะ คนที่ไลฟ์นะคะ หน้าเจ้าของโทรศัพท์ไลฟ์สดค่ะ อันนี้ข้างข้างๆกับนาเพื่อนบ้านค่ะ ค่ะ ค่ะ ตอนแดดออกก็ข่างามปีนี้ค่ะ ที่ปลูกไว้ปีที่แล้วค่ะ แต่ว่าปีนี้งามค่ะ เพราะว่าช่วงแล้งก็หดเอาน้ำอยู่ค่ะ ข่าเหลืองเด้อค่ะนี่ ข่าเหลือง ข่าตะไคร้ ปลาออกลูก แป๊บเดียวก็ออกค่ะ ประมาณบ่ถึง 10 มื้อก็ออกอีกค่ะ จักย่างพามาเลาะเบิ่งค่ะ ว่าสิใส่เบ็ดกะบ่กล้ามายามกลางคืนค่ะ <laughs> ว่าจะใส่เบ็ดหาเบ็ดมาใส่ก็ไม่กล้า คือบ่ค่ะ สิได้ไถสวนปลูกผักค่ะ เบิ่งทุ่งนาข้าวบ้านเฮาเด้อค่ะ ข้าวก็งามเด้อค่ะ ข้าวงาม สิมีหลายโตหือจั่งใดจั่งได้ออกลูกบ่อยแท้ค่ะ มื้อนี้สาย ถ่ายสายๆ เด้อค่ะ อากาศครึมๆ แล้วก็แดดแล้วก็ครึมค่ะ คือฝนสิตก เพราะว่าปลูกหญ้า รกรกหน่อยๆ ค่ะ ปลูกหญ้า ปลาออกลูก แป๊บเดียวก็ออกค่ะ ประมาณบ่ถึง 10 มื้อก็ออกอีกค่ะ จาก ปลาออกลูกคอกอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ลูกคอกข้าวหรอกเนาะค่ะ กะสิออกคล้ายๆ ปลายฝนต้นหนาวนี่แหละค่ะ เพราะว่าจะเข้าเดือนตุลาแล้วค่ะ เบิ่งบ้านนอกเฮาเด้อค่ะเพื่อนๆ กะสิมีในสวนกับสมุนไพรค่ะ ตามฮั้วตามสวนค่ะ ทางนี้กะสิย่างบ่ได้ละ นี่กะข่าค่ะ ใกล้ชิดเนาะค่ะ สิบ่ได้ใกล้ชิดกับทุ่งนาค่ะ กะเบิ่งเด้อค่ะ หรือว่าเพื่อนๆ ที่ไปทำงานค่ะ เคยอยู่บ้านนอก แต่ว่าไปทำงานกะคิดฮอดบ้านค่ะ เพราะว่าปลูกหญ้า รกรกหน่อยๆ ค่ะ ปลูกหญ้า เมื่อประมาณต้นเดือนที่แล้วยังบ่ขึ้นงาม เดือนนี้ขึ้นงามแล้วค่ะ ก็มาดูฮั้วสวนกะสิฮกแน่น้อยเด้อค่ะ คือบ่ค่ะ สิได้ไถสวนปลูกผักค่ะ เบิ่งทุ่งนาข้าวบ้านเฮาเด้อค่ะ ข้าวก็งามเด้อค่ะ ข้าวงาม ทุ่งนาบ้านเฮาเด้อค่ะ นี่สายๆ ค่ะ บรรยากาศช่วงสายๆ ค่ะ บ่ฮู้ว่าฝนสิเซาง่าย ใกล้ชิดเนาะค่ะ สิบ่ได้ใกล้ชิดกับทุ่งนาค่ะ กะเบิ่งเด้อค่ะ หรือว่าเพื่อนๆ ที่ไปทำงานค่ะ เคยอยู่บ้านนอก แต่ว่าไปทำงานกะคิดฮอดบ้านค่ะ สิงามๆ จ้ะ พอดีปลานิลหลาย ปลานิลกะแทะกินผักบุ้งค่ะ เบิ่งปลาลูกคอกเด้อค่ะ ดอก ออกดอกเหลืองอร่ามค่ะ แต่ละอย่างแต่ละสิ่งกะงามตามธรรมชาติของเพิ่นค่ะ เบิ่งเสียงนกค่ะ กะสิถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศตลอดเนาะค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ข้าวหว่านใหม่ๆ ค่ะ ตั้งแต่ข้าวหว่านใหม่ๆ เลยค่ะ จนว่าข้าวสุก กะสิมีในสวนครับ สมุนไพรค่ะ ตามหัวตามสวนค่ะ ทางนี้ก็สิย่างบ่ได้ละนี่ก็ข่าค่ะ หน้าไปเข้าไปข้างในนะก็หน้าของคนที่ไลฟ์นะคะ เบิ่งสิให้เบิ่งทงหน้าค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ แทบสิแนมบ่เห็นเลยค่ะ มีแต่ข้าวค่ะ บางทีก็หญ้าหลายนี่ อันนี้นาของมีตั้งแต่ข้าวค่ะ ปีนี้ฝนดีข้าวงามค่ะข้าวงามค่ะ บ่ค่ะสิได้ไถสวนปลูกผักค่ะ เบิ่งทุ่งนาข้าวบ้านเฮาเด้อค่ะ ข้าวก็งามเด้อค่ะข้าวงามข่างามปีนี้ค่ะปลูกที่ปลูกไว้ปีที่แล้วค่ะ แต่ว่าปีนี้งามค่ะ พอช่วงแล้งก็หดเอาน้ำอยู่ค่ะ ข่าเหลืองเด้อค่ะนี่ ข่าเหลืองข่าตะไคร้สิมีหลายโตคือจั่งใดจั่งได้ออกลูกบ่อยแท้ค่ะ มื้อนี้สายทายสายๆเด้อค่ะ อากาศครึมๆแล้วก็แดดแล้วก็ครึมค่ะ คือฝนสิตกคนที่ไลฟ์นะคะ หน้าเจ้าของโทรศัพท์ไลฟ์สดค่ะ อันนี้ข้างข้างๆกับหน้าเพื่อนบ้านค่ะ หน้าเพิ่นนี่มันลึกกับมันน้ำก็สิแห้งที่หลังค่ะ เห็นบ่ค่ะข้าวก็สิกลมๆแล้วค่ะ ต้นข้าวก็จะกลมๆแล้วใกล้สิมานแล้วค่ะ เห็นบ่ สระน้ำล้นแล้วได้มื้อนั้น หน้าเพิ่นนี่มันลึกกับมันน้ำก็สิแห้งที่หลังค่ะ เห็นบ่ค่ะข้าวก็สิกลมๆแล้วค่ะ ต้นข้าวก็จะกลมๆแล้วใกล้สิมานแล้วค่ะ เห็นบ่เด้อค่ะ เพื่อนๆค่ะ ประมาณนี้ค่ะ สำหรับคนที่อยู่เมืองกรุงที่บ่ได้ เสียงนกเสียงกา คุยกันเจ้าเจ้ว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 ค่ะ เสียงกาเสียงนกค่ะ บรรยากาศในสระในสวนค่ะ รอบสระนี่กะ เมื่อกี้ก็ลิ้นมาปอแปะปอแปะน้อยๆนึงค่ะ พามาเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาค่ะ ตอนเช้าๆสายๆค่ะ ปกติสิมีในสวนครับ สมุนไพรค่ะ ตามหัวตามสวนค่ะ ทางนี้ก็สิย่างบ่ได้ละนี่ก็ข่าค่ะ บางทีก็หญ้าหลายนี่ อันนี้นาของกอเด้อค่ะ เพื่อนๆค่ะ ประมาณนี้ค่ะ สำหรับคนที่อยู่เมืองกรุงที่บ่ได้ ก็สิถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศตลอดเนาะค่ะ เพราะว่า ตั้งแต่ข้าวหว่านใหม่ๆค่ะ ตั้งแต่ข้าวหว่านใหม่ๆเลยค่ะ จนว่าข้าวสิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะ ก็สิยังเหลือข้าวของน้ำหมอกอยู่น้อยๆค่ะ ลมกะพัดรวงข้าววีวีวีพัดต้นข้าวค่ะ ยังไม่ถึงยังไม่เป็นรวงหน้าไปเขาไปข้างในนะกะหน้าของคนที่ไลฟ์นะคะ เบิ่งสิให้เบิ่งทงหน้าค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ แทบสิแนมบ่เห็นเลยค่ะ มีแต่ข้าวค่ะ ก็สิถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศตลอดเนาะค่ะ เพราะว่า ตั้งแต่ข้าวหว่านใหม่ๆค่ะ ตั้งแต่ข้าวหว่านใหม่ๆเลยค่ะ จนว่าข้าวสุก ปลาออกลูก แป๊บเดียวก็ออกค่ะ ประมาณบ่ถึง 10 มื้อก็ออกอีกค่ะ จักกะสิถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศตลอดเนาะค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ข้าวหว่านใหม่ๆค่ะ ตั้งแต่ข้าวหว่านใหม่ๆเลยค่ะ จนว่าข้าวสุกค่ะ ค่ะ ตอนแดดออกกะนี่กะ เมื่อกี้ก็รินมาปอแปะปอแปะน้อยๆหนึ่งค่ะ พามาเบิ่งบรรยากาศบ้าน